อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ จากจุดสูงสุดแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2016 นำไปสู่การย้ายทีมค่าตัวมหาศาล 35 ล้านปอนด์ในปีต่อมา แต่หลังจากนั้นกราฟชีวิตก็ค่อยๆดำดิ่งแบบฉุดไม่อยู่ จากหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเมื่อ 4 ปีที่แล้ว แดนนี่ ดริงค์วอเตอร์กลายเป็นส่วนเกินของพรีเมียร์ลีกเพราะพฤติกรรมแย่ๆที่เกิดจากน้ำมือของตัวเอง นี่คือไทม์ไลน์ของกองกลางวัย 30 ปี จากจุดสูงสุดสู่จุดต่ำสุดของชีวิต ดริงค์วอเตอร์ก้าวเข้าสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรในฝันของดาวรุ่งหลายต่อหลายคน ที่อยากจะก้าวเข้ามาประสบความสำเร็จในชุดใหญ่ ร่วมกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเหมือนอย่างที่เคยปลูกปั้นไรอันกิกพอลสโคลเดวิดเบคแฮมและใครต่อใครหลายคนมาแล้ว แต่นับตั้งแต่ก้าวมาเป็นทางเลือกให้กับชุดใหญ่ตอนอายุ 18 ดริงค์วอเตอร์ก็ไม่เคยได้รับการเหลียวแลจากเฟอร์กี้เลย ถูกปล่อยยืมไปเล่นกับฮัดเดอร์ฟิลด์ในลีกวัน คาร์ดิฟซิตี้ วัตฟอร์ด และบาร์นสลีย์ในแชมเปี้ยนชิพ จนถึงเวลาที่แมนยูไนเต็ดตัดสินใจขายขาดให้เลสเตอร์ในปี 2012 2 ฤดูกาลครึ่งที่ค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium ดริงค์วอเตอร์ผนึกกำลังร่วมกับแคสเปอร์ชไมเคิล เวสมอร์แกน เจมี่วาร์ดี้ ริยาดมาเรส ช่วยพาเลสเตอร์ก้าวขึ้นเถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2014-2015 แม้ซีซั่นแรกในลีกสูงสุดแบบเต็มตัวจะเต็มไปด้วยความยากลำบากจิ้งจอกสยามจมบ๊วยยาวนานตั้งแต่เดือนพฤศจิกจนถึงเดือนมีนาคม แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในช่วง 2 เดือนสุดท้าย ที่คว้าชัยชนะ 7 จาก 9 นัด เอาตัวรอดอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในฐานะดาวรุ่งจากรั้วอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดย่อมได้รับความสนใจจากทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมากกว่าทีมอื่นเป็นธรรมดา แต่หลังจากได้รับใช้ชุด U18 และ U19 ระหว่างปี 2007 ถึง 2009 ดริงค์วอเตอร์ก็ไม่เคยได้สัมผัสโอกาสในทีมชาติที่สูงขึ้นกว่านี้อีกเลย หลังจากมีฤดูกาล 2015-2016 ที่ดีกับเลสเตอร์ ชื่อของดริงค์วอเตอร์จึงเข้าไปบรรจุอยู่ในทีมของรอยฮอดจ์สันในเดือนมีนาคมปี 2016 เป็นครั้งแรกกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ และเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญ นั่นคือช่วงเวลาก่อนการประกาศรายชื่อทีมยูโร 2016 การประเดิมสนามที่น่าพอใจในเกมอุ่นเครื่องที่พ่ายฮอลแลนด์ 1-2 ทำให้ดริงค์วอเตอร์ติดโผทีมชุดแรกที่ประกาศออกมา 26 คนสุดท้าย แต่สุดท้ายก็เป็น1ใน 3 ที่ถูกตัดชื่อออกจากทีม 23 คนสุดท้ายลุยยูโร 2016 แม้เป็นปีเดียวกันดริงค์วอเตอร์ก็ยังได้รับโอกาสให้ลงสนามอีก 2 เกม แต่นั่นก็คือสัมผัสสุดท้ายกับทัพทีมชาติทรีไลออน หลังจากเคยเกือบตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก ดริงค์วอเตอร์ก็สร้างปาฏิหาริย์ด้วยการพาเลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างเหลือเชื่อ จากการผนึกกำลังแดนกลางคู่กับเอ็นโกโลกองเต้ และผลงานที่เข้าฝักในแดนหน้าของเจมี่วาร์ดี้ ริยาดมาเรส และชินจิโอกาซากิ ชื่อของดริงค์วอเตอร์จึงกลายเป็นหนึ่งใน 4 นักเตะเนื้อหอม ร่วมกับริยาดมาเรส เจมี่วาร์ดี้ และเอ็นโกโลกองเต้ที่ถูกตามจีบอย่างหนักจากสโมสรยักษ์ใหญ่ แต่สุดท้ายมีกองเต้คนเดียวที่ถูกขายไปให้เชลซี นี่คือก้าวสำคัญของดริงค์วอเตอร์หลังจากประสบความสำเร็จสูงสุดร่วมกับเลสเตอร์ และอยู่ช่วยทีมลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งฤดูกาลไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนสโมสร เพราะการย้ายไปเชลซี ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ สามารถต่อรองค่าตัวได้สูงถึง 35 ล้านปอนด์ดริงค์วอเตอร์พกอาการบาดเจ็บติดตัวไปด้วย ขณะที่เซ็นสัญญายาว 5 ปี อยู่ในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์แม้ลงประเดิมให้เชลซีได้ในเดือนตุลาคม แต่ซีซั่นแรกก็จบลงแบบไม่น่าประทับใจ เพราะอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น และสภาพร่างกายที่ไม่เต็มร้อย การมาของมาริซิโอ ซารีในฤดูกาล 2018-2019 ดริงค์วอเตอร์หวังว่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นกว่าในยุคของอันโตนิโอ คอนเต้ แต่ดูเหมือนจะเป็นงานหนักมากกว่า เพราะกุนซือชาวอิตาเลียนหนีบจอร์จินโญ่มาจากนาโปลีด้วย คอมมูนิตี้ชิลด์ตามธรรมเนียมก่อนเริ่มต้นซีซั่นดริงค์วอเตอร์ได้ลงสำรอง โชว์ฝีเท้าให้ซารีได้เห็นเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ภาพรวมก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร แต่ถ้าถามว่าจุดเด่นอยู่ตรงไหน ตอบได้เลยว่าหาไม่เจอ ตลอดฤดูกาลเดียวของซาดี้ดริงค์วอเตอร์ไม่ได้ลงสัมผัสเกมพรีเมียร์ลีก FA คัพ คาราบาวคัพ และยูโรปาลีกเลย แม้แต่วินาทีเดียว ดังนั้น 30 นาทีจากเกมชิงโล่การกุศล จึงเป็นช่วงเวลาเดียวในยุคของซารี่ ไหนๆก็เจอฤดูกาลที่เลวร้ายกับซารี่มาแล้ว เหมาแม่งให้ยับเลยดีกว่า เมื่อเดือนเมษายนปี 2019 ในช่วงท้ายฤดูกาลที่เพื่อนร่วมทีมเชลซีกำลังลุ้นหนักกับการรักษาอันดับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและการลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกในช่วงโค้งสุดท้าย แต่ดริงค์วอเตอร์ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แล้วกลับออกมาในสภาพที่เมายับ เรนจ์โรเวอร์ของดริงค์วอเตอร์ที่มาพร้อมกับหญิงสาวรายหนึ่ง ชนอัดกำแพง และมีรถยนต์อีกคันได้รับความเสียหาย โชคดีทั้ง 3 บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงจุดเกิดเหตุ โชคดีของกองกลางเชลซีก็กลายเป็นโชคร้ายทันที สภาพที่เห็นไม่ต้องเป่าก็รู้ว่าเมาแน่นอน และจากเหตุการณ์นี้ดริงค์วอเตอร์โดนยึดใบขับขี่นาน 20 เดือน และต้องจ่ายค่าเสียหายอีก 50,000 ปอนด์หรือประมาณ 2 ล้านบาท หลังจากเจอคดีเมาแล้วขับแล้ว เชลซีก็ไม่เอาไว้ ปล่อยให้เบิร์นสลีย์ยืมใช้งาน 6 เดือนแรกของฤดูกาล 2019-2020 ดริงค์วอเตอร์ประเดิมสนามกับเบิร์นสลีย์ในเกมคาราบาวคัพวันที่ 28 สิงหา แต่จากนั้นเพียง 3 วัน อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษก็ก่อเรื่องงามหน้า ขณะไปเที่ยวไนท์คลับในเมืองแมนเชสเตอร์ ผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าดริงค์วอเตอร์พยายามตามจีบแฟนของนักฟุตบอลรายหนึ่ง แม้มีคนคอยห้ามปรามหลายครั้ง แต่ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์จึงระงับอารมณ์ไม่อยู่ เปิดฉาก headbutt ใส่คู่แข่ง สุดท้ายเจอสวน และยังถูกการ์ดลากตัวออกไปกระทืบด้านนอกอีกชุดใหญ่จนหน้าแหก แถมเอ็นข้อเท้าฉีกต้องพักยาวอีก จากเหตุการณ์นี้เบิร์นสลีย์ไม่ได้ทำการลงโทษใดๆ เพราะถือว่าเป็นนักเตะในสังกัดเชลซี เพียงแต่ไม่ต่อสัญญายืมตัวเพิ่มเมื่อถึงเดือนมกรา ดริงค์วอเตอร์โชคดีแค่ไหนที่แอสตันวิลล่าหยิบยื่นโอกาสครั้งสำคัญมาให้ เมื่อยื่นข้อเสนอขอยืมตัวในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเจ้าตัวหมดสัญญายืมตัวกับเบิร์นสลีย์เพียงวันเดียว ดีนสมิธ ผู้จัดการทีมวิลล่าพูดถึงการเซ็นสัญญาครั้งนี้ โดยหวังว่าดริงค์วอเตอร์จะทิ้งเหตุการณ์เลวร้ายทุกอย่างเอาไว้ข้างหลัง แล้วเริ่มต้นใหม่ แล้วกลับสู่ฟอร์มที่ดีของตัวเองเช่นซีซั่น 2015-2016 แต่หลังจากลงเล่นเพียง 4 เกมดริงค์วอเตอร์ก็ทำท่าจะหมดอนาคตในถิ่นวิลล่าปาร์คอีกที่เสียแล้ว หลังจากคุมอารมณ์ไม่อยู่ ใช้ศีรษะโขกใส่โควต้าเพื่อนร่วมทีม จนสมิธไล่กลับบ้านทันที แอสตันวิลล่าและสมิธยังไม่มีความเห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ฟันธงได้เลยว่าดริงค์วอเตอร์หมดอนาคตไปเรียบร้อย และน่าจะยุติสัญญายืมตัวส่งกลับเชลซีในทันที ถึงตอนนี้เริ่มมองเห็นภาพชัดเจนเรื่อยๆแล้วว่าดริงค์วอเตอร์ไม่ดีพอที่จะเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปอีกแล้ว ที่เหลือเป็นการตัดสินใจของเชลซีว่าจะทำอย่างไรกับสัญญาที่เหลืออยู่จนถึงปี 2022 หลังจากสร้างตำนานนิยายจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จคลาวดิโอ ลานิเอลี่ตัดสินใจคว้าตัวนอปลิสเมนดี้อดีตลูกหม้อสมัยที่ตนคุมโมนาโกมาจากนีซด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์เมื่อปี 2016 อันเป็นสถิติของสโมสรเวลานั้น ซึ่งเมนดี้ให้เหตุผลว่าการย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์ลานิเอลี่คือเหตุผลสำคัญ อย่างไรก็ตามในเกมประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกให้กับเลสเตอร์เมนดี้ต้องโชคร้ายแบบสุดขีดเมื่อเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหนักที่ข้อเท้าและพักยาว 3 เดือนทำให้ฤดูกาลแรกกับทีมเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามได้แค่ 4 เกมเท่านั้น หลังจากไม่ค่อยได้ลงสนามฤดูกาล 2017-2018 เมนดี้ถูกปล่อยยืมไปให้กับนีซก่อนจะถูกโคลดพูเอลดึงกลับมาและเปิดโอกาสให้เมนดี้ลงสนามอีกครั้ง ปัจจุบันภายใต้การคุมทัพของเบรนแดน ร็อดเจอร์เมนดี้ต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อโอกาสลงสนามเพราะในตำแหน่งเดียวกันนั้นมีทั้งวินเฟรด เอ็นดิดี้และฮัมซา ชาวดียืนเป็นตัวหลักซึ่งนับจนถึงตอนนี้เมนดี้มีโอกาสลงเล่นไปแล้ว 13 เกมให้กับเบรนแดน ร็อดเจอร์ สโมสรพรีเมียร์ลีกสโมสรหนึ่งต้องให้นักเตะทุกคนเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 หลังจากมีนักเตะในทีมชุดใหญ่ 3 คนที่แสดงอาการ เดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานว่าสโมสรหนึ่งในพรีเมียร์ลีกมีนักเตะรายหนึ่งในชุดใหญ่ที่แสดงอาการของการติดเชื้อออกมาในช่วงต้นสัปดาห์จนถูกแยกตัวทันทีหลังจากนั้นกลับมาก็มีอีก2คนที่พบอาการในลักษณะเดียวกันจนทำให้สโมสรที่ไม่เปิดเผยชื่อทีมนี้ตัดสินใจเรียกทุกคนตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทันที ทั้งนี้ผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของสโมสรแห่งนี้คาดว่าจะทราบผลในวันศุกร์ รายงานข่าวระบุหากผลการตรวจออกมาที่มีใครเป็นบวกเกมพรีเมียร์ลีกของทีมนั้นในช่วงสุดสัปดาห์จะถูกเลื่อนออกไปทันทีและก็ยิ่งเพิ่มความกดดันให้พรีเมียร์ลีกฟุตบอลลีกและสมาคมฟุตบอลอังกฤษในการตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปกับช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาล ก่อนหน้านี้ทุกฝ่ายกำลังประชุมหาทางออกร่วมกันและมีแนวโน้มว่าเกมพรีเมียร์ลีกและดิวิชั่นรองที่ดูแลด้วยฟุตบอลลีกอาจต้องเล่นแบบปิดหรือไม่ให้แฟนบอลเข้าชมแต่ยังไม่มีการเปิดเผยบทสรุปในที่ประชุมออกมาแต่อย่างใด ทั้งนี้หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกยังเชื่อว่าฟุตบอลลีกอังกฤษยังไม่เข้าขั้นวิกฤตเหมือนลีกประเทศอื่น หลังจากเกาโชเซเรียอาสั่งระงับเกมไปแล้วถึงวันที่ 3 เมษายนและลาลิก้าก็เพิ่งหยุดการแข่งขันเป็นเวลา 2 สัปดาห์